เวียนรอบพระพุทธรูป
ถ้าเวียนรอบพระพุทธรูป
นักปราชญ์ได้อุทิศเฉพาะ
นักปราชญ์ได้อุทิศเฉพาะ
ต่อพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น
ต่อพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น
สร้างไว้แล้ว
ไว้แล้วยืนอยู่เนี่ย
เพียงเพื่อระลึกถึง
ยืนอยู่เนี่ย
พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น
พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น
ด้วยทัศนะแล้ว ได้ความเลื่อมใส
ได้ความเลื่อมใส
และสังเวช
และสังเวช
บัดนี้เราท่านทั้งหลาย
บัดนี้เราท่านทั้งหลาย
มาถึงการวิสาขปุณณี
มาถึงการวิสาขปุณณี
เป็นที่รู้กันว่า
เป็นที่รู้กันว่า
การเป็นที่ประสูติ ตรัสรู้
โอเคไปถอดออกตรงใกล้แม่
และเสด็จปรินิพพาน
และเสด็จปรินิพพาน
พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น
ถุงเท้านำ
พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น
ขอเชิญพระผู้มีพระภาคเจ้า
เปื้อน
ขอเชิญผู้มีพระภาคเจ้า
แม้เสด็จปรินิพพาน
แม้เสด็จปรินิพพาน
นานแล้ว
นานแล้ว
ยังปรากฏอยู่
ยังปรากฏอยู่
ด้วยพระคุณสมบัติ
ด้วยพระคุณสมบัติ
อันข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
เจ้าทั้งหลาย
รู้โดยความเป็นอดีต
รู้โดยความเป็นอดีต
จงทรงรับซึ่งเครื่องสักการะ
จงทรงรับพระเครื่องสักการะ
อันข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
อันข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ถือไว้แล้วนี้ เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลและนานเทอญสาธุ สาธุ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสา
ไปสละ อย่าไปก่อนนะ อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตาเวพิพัตโพวินยูหิติภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ตาลิปุริสัตยุคานิอัฏฐปุริสัตยุคาลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยมทักขิเนยโยอัญชลีการณิโย หรานิโย อนุตตรังบุญญาเขตะโลกัสสารติ ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ จัตตาริปุริสัจยุคานิอัฏฐปุริสัจยุคาล เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีการณิโย อนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสาติ ชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิปันโนภะคะ สาวกสังโฆ โนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิตังจัตตาริปุริสัจยุคานิอัฏฐปุริสัตบุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยทาหุเนย ทักขิเนยโยอัญชลีการณิโย ตารังบุญญับเขตะโลกัสสาติ
กลับหลังหันถ่ายรูปหันหน้าไปถ่ายรูปนิดนึงคนถ่ายรูปทางโน้น หันถอยหลังมา
มายืนนี่
ข้างบน
มา
โยมขยับไปอีกก็ได้ โยมนั่งเดินนั่งเหมือนก็ได้นั่งบนนั้นแหละ เออนั่ง
กำลังหันดูซ้ายหัน
กลับหลังหันกลับหลังหัน
มาทางนี้แล้ว
เอามอนเตอร์ไว้ไหนนู่นเนี่ย มอนเตอร์ เครื่องดื่ม นู่น
ใช่ ข้างหลัง
อันนี้เก็บ ที่ชั้นเลยนะ
ไปแล้วแม่พาไปวาง ต่อไปเราก็จะเอาเทียนไปวางนะคะเพื่อนๆค่ะหลังจากที่พระสงฆ์พากันเวียนเทียนเสร็จแล้ว ก็จะเป็นญาติพี่น้องที่ต้องเอาไปวางนะคะ มีทั้งดอกไม้เอาไปวางกันค่ะ เข้ามาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นกับแม่มา แม่พาไปวาง
ถ่ายจีวรก่อน
โอเค สาธุนำสามเทีย สาธุก่อนสามครั้งสามครั้ง โอเค สาธุ อย่าไปวางสาธุ วางเลยค่ะ วางเลยค่ะ ซาร่าค่ะวางนี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะเราเวียนเทียนกันจบแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีในวันนี้นะคะ การเวียนเทียนในต่างแดนค่ะ ขอบคุณค่ะ